สวัสดีค่ะอาจารย์ตุลยาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเท็ดดี้ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคำถาม
โอ้ก็มีคนถามมาเยอะพอสมควรนะคะ
อุ๊ยตื่นเต้นน่ะ
ได้ยินคำว่า SMILE มานานแล้วค่ะแต่ SMILE Pro นี่ล่ะคะคืออะไรคะ
โอ้นี่แหละค่ะคำว่า SMILE Pro เนี่ย มันจะทำให้คุณเท็ดดี้รู้ถึงความที่พยายามพัฒนาของเครื่องมือของการรักษาสายตาค่ะจากรุ่น 1 2 3 SMILE Pro ก็เป็นอันที่ Advance ของ Smile นะ SMILE Pro เนี่ย สมชื่อ Pro สมชื่อแต่บางครั้งเนี่ยเขาก็ใช้ชื่ออย่างอื่นก็มีเช่น Super ReLEx อย่างเงี้ยค่ะ
SMILE Pro ดีกว่า SMILE ปกติยังไงคะ
ข้อดีเหรอคะเร็วขึ้นเยอะเลยตอนที่ทำ lenticule ปกติอะถ้าเป็น SMILE ก็ทราบๆกันอยู่
ค่ะ
ครึ่งนาทีแต่ว่าพอเป็น SMILE Pro ก็คือแค่ 7-8 วินาทีไม่เกินนี้ คนไข้ก็จะสบายทนได้อันนี้คือข้อดีมากๆที่เป็นจุดเด่นเลยค่ะ
ค่ะ ถือว่าเร็วเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็เกือบ4 เท่าเลยนะใช่ไหมคุณเท็ดดี้
ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการใหม่ เอ๊ะแล้วมันมีข้อดีอื่นอีกไหมคะอาจารย์
แน่นอนค่ะ ความต้องการของบริษัทเนี่ยเขาคงจะอยากให้มีความแม่นยำเพราะฉะนั้นในแง่ของการพยายามโฟกัสเนี่ยค่ะเราจะทำได้ดีขึ้นจุดโฟกัสจุดจ้องจะทำได้อย่างมีมาตรฐานที่ดีเพิ่มขึ้นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือบริษัทเนี่ยเขาพยายามสร้างประสบการณ์ให้โดยที่ว่าเครื่องใหม่เนี่ยมันไม่เป็นอุโมงค์ค่ะเป็นลักษณะเหมือนแขนแล้วก็เปิดโล่งเพราะฉะนั้นในคนที่กลัวที่แคบตรงนี้ก็จะผ่านฉลุยเลยเพราะว่าในการผ่าตัดเนี่ยจะมีเหมือนกับลำแขนตกลงมาแล้วยกขึ้นและในขั้นตอนที่2ก็ตกลงมาแล้วก็ยกขึ้นและก็จะเป็น Open Sky ความรู้สึกอึดอัดจะไม่มีเลยแล้วก็ไวมาก
ดีจัง
สรุปโดยรวมก็คือมีความไวมีความอึดอัดน้อยทำให้ experience ดีขึ้นแล้วก็มีเรื่องของการโฟกัสที่ดีในทุกๆระยะทุกๆ direction ของตาเพื่อประโยชน์ของ experience ที่ดีของคนไข้และผลการรักษาที่ออกมาดีค่ะ
แล้วข้อดีปกติของ SMILE เนี่ยยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เพิ่มเติมคือความรวดเร็วความแม่นยำความสบายของคนไข้นั่นเอง
ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะอาจารย์จากที่เท็ดดี้เนี่ยรู้จัก Relex Smile เฉยๆมานะคะ ก็ ถ้าพวกเราเนี่ยสนใจ SMILE Pro นะคะก็สามารถที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมถึงประโยชน์ของ SMILE Pro อย่าลืมติดตามชมนะคะทางเพจดร.ตุลยา Community นี้วันนี้อาจารย์ตุลยาแล้วก็เท็ดดี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ